มาเลยครับ มาเปิดหัวกันกันกับรัฐบาลไทยครับผม รัฐบาลไทยวันที่ สิบหกทับเจ็ดทับหกเจ็ด รัฐบาลไทยวันที่ สิบหกทับหกเจ็ด มาแล้วครับ อืม วันที่สี่ วันที่ สิบหกทับเจ็ดทับหกเจ็ดครับ สี่แปดศูนย์ แปดศูนย์ สี่แปด สี่ศูนย์ ครับผม อ้าว สี่ศูนย์ยังเหลือครับ อืม เอาก็มา สี่เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง สี่เก้า สี่หนึ่ง ครับผม วันตอนเช้าครับ ตอนเช้าวันเมื่อวานครับสันทหารแล้วได้ไปเยี่ยมโยมแม่ที่โรงพยาบาลครับ ไปเยี่ยมโยมแม่ที่โรงพยาบาลครับ ไปถึงตอนที่สันเพลครับสันเพลแล้วก็มาที่วัดครับ มาที่วัดเอามาฉันเพลแล้วก็นอน ฉันเพลแล้วก็จำวัดพักผ่อนแป๊บนึงครับ ก็เลยฝันว่ามีโยมแม่กับน้องสาวโยมแม่มาหาครับ มา ผมก็เลยถามโยมแม่ว่าโยมแม่ทำไมถึงกลับมาเร็วจัง ทำไมถึงรีบกลับมา ผมไปเยี่ยมเมื่อกี้นี้โยมแม่เลยบอกว่า หมอให้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว มีน้องสาวคนที่เสียชีวิตไปแล้วไปรับครับ ไปรับ ไปรับมา หาอาจารย์รับมาหายาคู่ ไปรับมาหายาคู่ บาทนี้ครับไปรับเพิ่นเพิ่นมากราบครับเพิ่นมากราบรถวอมาคนนี้ครับรถวอมาส่งครับ อ่ามาหายาคู่โอ้ย หัว นี่นะครับ ไปทางไม้ไปทางไม้ เดี๋ยว <coughs> นี่นะครับ ไปรับมาหายาคู่ว่าท่านครับเพิ่นมาส่งมาหายาคู่มาวัดจากมาวัดหายาคู่บ่ได้เห็นลูกโดนนะครับ เออมา เป็นวันเกิดออกเบิดแล้วครับ บ้านเลขที่ก็ออกแล้ว วันเกิดโยมแม่ก็ออกแล้วครับ ถูกคนละ แสนสองแสนครับป๊าดครับอ่อนซ่อนนะครับเนาะเออ อ้ายก็ถือเอื้อยก็ถือน้องก็ถือครับหลานก็ถือครับ อ่า แปดเก้าครับกับ ห้าศูนย์สามครับสามตัวตรงๆเนาะ โยมแม่บอกครับอยู่โรงพยาบาลครับ แต่อายุโยมแม่ แปดสิบแปดย่างแปดสิบเก้าครับ อายุน้องสาว อายุน้องสาวนี่ แปดสิบเจ็ดย่างแปดสิบแปดครับเพราะว่าสองคนเอาอายุกันมาใส่นะครับเนาะ โยมแม่กับน้องสาวนี่สลับอายุกันมาใส่ครับ แต่ว่าโยมแม่ได้อายุ น้องสาว แต่ว่าน้องสาวได้อายุโยมแม่ครับบัดมันเลยออกมาอายุตรงครับ มันออกอายุโยมแม่ครับ แปดเก้าตรงๆครับป๊าด เออคนได้ถือหลายเต็นท์เดี๋ยวนี้อายุโยมแม่โยมแม่เกิดพศสอง ปัจจุบันโยมแม่เกิดพศสองแปดศูนย์ครับสองแปดศูนย์ แปดศูนย์สี่ศูนย์ แปดไอสี่แปดครับพศโยมแม่ครับบ่แบ่งบ่แบ่งอะไรนะครับเด้อ ชอบจังไดมักจังไดเอาเลยครับเออ ส่วนของน้องสาวครับของน้องสาวที่ล่วงลับไปแล้วนั้น อายุอ่าวันเกิดครับอาจจะเป็นวันเกิดนะครับเนาะ เป็นพศเกิดครับเอาพศเกิดครับ สี่เก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสี่สี่เก้าสี่หนึ่งครับ มันออกก็หมดเลยครับอายุแท้ก็ออกแล้วครับ บ้านเลขที่ก็ออกแล้วครับผมผันว่าเพิ่นมาหาอยู่วัดครับรถรถหวอมาส่งครับ จัดวันเกิดไปเลยครับ เออพศเกิดครับสี่แปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ครับส่วนน้องสาวสี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าหนึ่งครับ นี่ครับน้องสาวสี่เก้าหนึ่งนะครับเนาะ อ่าวิ่งสี่กับวิ่งหนึ่งครับโอ้ยครับเอามึงนะครับเด้อมาเก่งไหนครับ อ่ามาเก่งไหนสอบจังไหนครับศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้าโทรมาถามข่าวถามข่าวทักทายกันได้ครับ อ่าส่วนโยมแม่ป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลครับฝันว่าโยมแม่กลับมานะครับเนาะ อืม นี่ครับแล้วเราจะ มาต่อกันที่ ฮานอยครับอ่ามาต่อกันที่ฮานอยเนาะฮานอยวันพรุ่งนี้ครับวันที่สี่ ฮานอยวันที่สี่ก็มาเดี๋ยวครับผมอันนี้เป็นรัฐบาลไทยครับเอา มาติดตามฮานอยวันที่สี่กันครับนะครับเอา อืม วันที่สี่ทับเจ็ดทับหกเจ็ดวันที่สี่ทับเจ็ดทับหกเจ็ดแนวทางน้องแมวครับ แนวทางน้องแมวมาก่อนครับ อ่า สองเจ็ดห้าสองเจ็ดห้าเจ็ดห้า สองเจ็ดห้าสองครับสองเจ็ดห้าสองเจ็ดห้าสอง นี่ครับเอามือครับเด้อ สองเจ็ดห้าครับสองเจ็ดห้าครับห้าเจ็ดห้าสองครับ ห้าเจ็ดเจ็ดสองห้าสองครับ วันที่สี่ครับผม ส่วนตัวกันครับส่วนตัวกันมี ส่วนตัวกันมีหนึ่งห้า สองหนึ่งเก้าห้าครับส่วนตัวกันอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวกัน ครับผมอืมเอาเดี๋ยวนะเออ นี่นะครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านบริวากันเนาะครับเนาะเอา อืมวันที่สี่ครับผมของอ๋อวันที่สี่ของน้องแมวครับ เออนี่สี่ของน้องแมวก็มาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับอ่า เด้อ เอา นะครับเอามาดูครับ มาดูครับ ให้ดูวันที่ห้ากันแป๊บหนึ่งแล้วค่อย เดินสายไป ของอดงนาเพลิน วันที่ห้ายังบ่ทันได้มีครับเอา อืม เดี๋ยวจะไปเขียนนะครับวันที่ห้ายังไม่มีครับ อ่าวันที่ห้า <coughs> ดูวันที่สี่ของอดงนาเพลินครับ เป็นฮานอยครับ ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคีฮานอยพัฒนาฮานอยสามัคคีครับผม ฮานอยสามัคคีครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ฮานอยมัดรวมครับฮานอยพัฒนาฮานอยสามัคคีครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แปดหกสี่หกสี่แปดหกแปดสี่แปดหกสี่แปดหกแปดสี่ครับผม ตัวกันเก้าสี่สามเก้า เก้าแปดครับชอบก็จัดกัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่สี่ทับเจ็ดทับหกเจ็ด แนวทางของอดงนาเพลินครับแนวทางของอดงนาเพลินนะครับ งานเลยนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับตัวกันเก้าสี่สามเก้า อ่าเก้าแปดครับผมแล้วมา แล้วมาแปด แปดหกสี่ครับสามตัวแปดหกสี่ครับ หกสี่ แปดหกแปดสี่ครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่าน กันได้เลยนะครับครับ ครับเอา อืมรัฐบาลไทยครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม เน้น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  เออเขียนให้อ่านอยู่โอ้ยเดี๋ยวนอนเขียนตัวนี้ครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ อืม วันที่ <coughs> รัฐบาลไทยครับผม <coughs> ชอบก็จัดการก็ผ่านครับ <coughs> สี่แปดศูนย์แปดศูนย์สี่แปดสี่ศูนย์ครับรัฐบาลไทยของอดงนาเพลินงวดวันที่สิบหกทับเจ็ดทับหกเจ็ดครับผม อ่าสี่ อ่ามี สี่เก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่เก้าสี่หนึ่งครับผมชอบก็จัดการก็ผ่าน กันได้เลย นะครับ เอาเรามาตบหัวด้วยฮานอยที่หนึ่งครับ นี่นะครับฮานอยที่หนึ่งครับของอดงนาเพลินนะครับอย่าลืมนะครับชอบก็จัดกันก็ผ่านกันได้เลยนะ ครับ อืม นะครับเออ ก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อบริวารนะครับเนาะ ก็ ดงนาเพลินครับผม ช่วยทำบุญด้วยนะครับซื้อน้ำมันโซล่าจะเคี่ยงปั่นไปครับผม